ถึง ความพร้อมก่อนที่จะพบกับไต้หวันและฮ่องกงนะครับ
ครับแน่นอนว่าความพร้อมก็พร้อมอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าวันนี้ก็มาเป็นการที่เราต้องซ้อมและจูนกับเพื่อนครับ
อีกครั้งหนึ่งที่ถูกแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมรู้สึกไงบ้างครับ
ก็อย่างที่เจเคยพูดไปเสมอว่าจริงๆแล้วมันก็ สำคัญไหมมันก็สำคัญกับทีมอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าการลงไปเล่นในสนามมันก็คือทุกคนสามารถเป็นกัปตันก็คือ ทุกคนสามารถเป็นผู้นำในสนามได้นอกสนามเราก็เหมือนเดิมนะครับความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์เราดีผมว่ามันก็เชื่อมถึงการเล่นฟุตบอลที่ดีได้มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่สำคัญขนาดนั้นครับ
ในทีมครับมีน้องๆนักเตะหน้าใหม่ขึ้นมาด้วยครับได้พูดคุยได้มีกันอะไรกันบ้างไหม
ก็วันนี้เพิ่งเจอกันแค่ตอนประชุมและทานข้าวครับ หลังจากนี้พอได้เล่นฟุตบอลด้วยกันเราก็จะพูดหยอกล้อคุยเล่นแน่นอนครับ
รอบนี้กลับมาจากเจลีกครับเอ๊ะเพราะทิวเนี่ยไม่ค่อยได้ลงสนามกลับมาเนี่ยมันมีผลกับทีมชาติไหมหรือว่า
ก็ถามว่ามีไหมสุดท้ายแล้วนักฟุตบอลที่ไม่ได้เล่นนานๆมันก็อาจจะมีขาดเกมในแมตช์ฟิตไปแต่ถามว่าความมั่นใจเราหมดไปเลยไหมผมว่ามันก็ไม่ได้หมดไปขนาดนั้นแล้วก็ผมเชื่อว่า basic ทักษะผมก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ยและแน่นอนว่าผมก็มีความกระหายที่อยากจะเล่นทีมชาติอยู่แล้ว
จริงครับกับบรรยากาศสนามฝึกซ้อมนี้ค่อนข้างที่จะเจอเพื่อนๆร่วมทีมมันรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมรู้สึกดีใจตั้งแต่ตอนเจออยู่ในโรงแรมแล้วครับพวกเราก็คุยเล่นกันตลอดแล้วคือ หลายๆคนที่สนิทก็อาจจะไม่ได้มาในชุดนี้ก็มีหน้าใหม่น้องๆมาสุดท้ายแล้ววันที่ผมเป็นเด็กในวันนั้นน่ะที่เพิ่งขึ้นมาเจอรุ่นพี่อ่ะมันอาจจะมีความเก่งอยู่แล้วแหละแต่วันนี้เราเป็นซีเนียร์สุดท้ายทำไงก็ได้ให้น้องสามารถที่จะเล่นให้ได้ความสบายใจที่สุดให้น้องมีความกล้าเล่นให้น้องโชว์ฟอร์มออกมาให้ดีที่สุดอะครับ
สองแมตช์ครับเราวางเป้าหมายว่ายังไงบ้างครับ
มันค่อนข้างเป็นนัดที่สำคัญมากๆครับการที่เราไปเยือนสุดท้ายแล้ว เราไม่ได้เล่นในบ้านมาหลายเกมแล้วแต่การไปเยือนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องโฟกัสเพื่อที่จะเอา3แต้มกลับมาซึ่งมันก็สำคัญในเกม FIFA Day นะครับแล้วก็ปีแล้วเหมือนเราก็ไปแพ้ไต้หวันมาแล้วปีนี้เราไปเยือนเขาสุดท้ายแล้วเราต้องชนะอย่างเดียวครับไม่ว่าจะเป็นไต้หวันหรือฮ่องกงแต่ไม่อยากมองว่า ranking เขาต่ำกว่าเราก็จริงแต่สุดท้ายการเล่นในสนามในแต่ละนัดมันก็ต่างกัน แน่นอนว่าเราก็ต้องเต็มที่เพื่อชัยชนะของทุกคนครับ